สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเลี้ยงน้องหมาแมกนัมมาแล้วค่ะ กินอาหารเสร็จก็พาไปปลดปล่อยทุกข์นะคะ ไปกันเลยค่ะ ชีวิตเลี้ยงน้องหมา อันนี้ก็เป็นไม้กวาดอุปกรณ์ทำมาหากินของเรานะคะ จะเป็นไม้กวาดที่เราประดิษฐ์ประยุกต์ใช้ขึ้นมานะคะ ใช้ไม้กวาดให้คุ้มค่าที่สุดเลยค่ะ เลี้ยงน้องหมาเสร็จก็ต้องทำความสะอาดบ้านนะคะ ก็จะใช้ไม้กวาดด้ามนี้นะคะทำความสะอาด เดี๋ยวไปดูแลน้องหมาก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวกลับมาจ้า รอก่อนนะไม้กวาดจ้า อ่า ไปปลดปล่อยทุกข์หรือยัง เลี้ยงน้องหมาด้วยก็จะแวะดูชวนชมด้วยนะคะ ชวนชมสีอะไรนะคะ สีเลือดนกเหรอคะ หรือสีอะไรก็ไม่แน่ใจค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ สองปีแล้วนะคะ ต้นก็จะได้แค่นี้นะคะ ชวนชมนี่เป็นชวนชมที่เรา อ่า เพาะเมล็ดนะคะ ชวนชมก็มีเมล็ดมีฝักอยู่เหมือนกันนะคะ ไปค่ะ เราไปดูน้องหมากันเลยค่ะ น้องหมาเราอยู่ไหนเอ่ย ไปกันเลยค่ะ น้องหมาอยู่ไหน นั่นไงน้องหมาของเรา อ่ามาอึไว้ตรงนี้อีกแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้ต้องได้ล้างพื้นอีกแล้วนะคะ ก็คงจะแค่นี้นะคะสำหรับการดูแลเลี้ยงหมาของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะต้อง อ่าไปเก็บอึของน้องหมาก่อนนะคะ ซึ่งถ้าปล่อยเอาไว้แล้วนี่เลยค่ะ จะเดินไปโดนของเขาเลยค่ะ ดังนั้นเราก็ต้อง อ่ารีบไปเก็บเลยนะคะ ก็คงจะแค่นี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขรับชมวิดีโอด้วยความเพลิดเพลินนะคะ สวัสดีค่ะ